อยู่ในกลางทำแล้ว
<laughs>
ไปเบียวที่ไหนมาก็ไม่รู้อยากเล่นเฉย
มันงง damage E อะมันนับยังไงอะตอนดึงอะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นไม่คิดจะเล่นด้วย
เดินไปแกล้งเป็นบอร์ดทั้งเกมได้ปะไม่ฟาร์ม
เออ
อืม
ก็ถอยแล้ว
ดีนะยังมี Home Guard อยู่วิ่งกลับโคตรไวอะ
เจอกันหยอกงอม
A few later.
รอมังกรมัน
น่าจะเอามังกรสี่คนเลยแหละรูดไปแล้วรูดไปแล้ว
โอ้
อ๋อ
ทำไมไม่ออกอ่ะ
เทศหายไปไหนวะ
โอ้ ชิบหายแล้ว กลับมานี่กลับมานี่
ไอ้มัวทรงไง ไม่โดนได้ไงอะคิดบล็อกอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้มีระเบียบวาทศิลป์มานะคะไม่ต้องรีบมากันทางขนาดไหนก็ได้
พี่เพชรหลุดแน่เลยดีละดีละ
บวกแถวนี้ได้นะแถวแถวกำแพงหยุดแถวกำแพง
เอ็ดมา
เอ้ย เอ้ยได้อยู่ โอ้โดนรวบขึ้น เอินกลับมาเอาเชือกตัวหลังกัน
มันไม่ตายเหลือนิดเดียวเอง
เอินตัวหลัง
ไอ้ยจิ้มไม่โดน
มันโดนใบโอ้ยยังงานตีทัน แทงกี่ที
กูเอง
สวย เฮ้ยน่าจะตายแล้ว
อีไซล่าไม่ตายอีหน้าหนัง
มันอติปะเนี่ยมันจะเรียกแม่งเนี่ย
เลือดเหลือ
นานอีควาย
<laughs>
เอาไว้ก่อน เพื่อนไปแกล้งข้างบนเรานั่นเฉย
เอ้า อันตีก็ไม่มีมากวนกูทำมีอะไรอะ
ๆโอ้ยอีสัตว์เอ้ย
<laughs> ถ้ามันจะเอามึงขนาดนั้นอะ
มึงกับกูเลทเกมก็ได้นะนัดละพัน
เรียบร้อยรองเท้า
เก่งมาก
ไม่มีอันเตีย รีบชนแม่ง เอา
ก็มั่วทรงเหมือนกันแหละกูเป็นเอดีเฉยๆหรอไอ้เหี้ยมึงเลยได้กูนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
ขับรถดิไม่ขับวะ
โมเตอร์มา
เวทไปไซร่าไป
ตี3 วิ
ไม่มีอันติ อ่ะ โอมาก็โอ้ย
นะ
<gasps> โอมาก็ ไม่มีเลือดไอ้จะตายแล้ว
ติดเผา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 
Nope.
เฮียไม่กลับไปเอาของเลยไปดีกลัว
ฮ่า
อีเทสจะตายแล้วหนีมาแล้ว
ไอ้ เอจะตายคลิปไล่มัน
<laughs> พาเพื่อนมาตายอีควาย
เอ้า พักห่าง
มันมาพี่อาร์ตกูไป เอ็ดก็มามีแฟนไหม
นี่เป็นจังไดล่ะเป็นจังไดล่ะอีอ๋อ
ไหนอะเนาะความหัก
นี่กูได้มึงนำขอบคุณหลายๆอ้าย
อ้ายบอกแล้วสมัยอ้ายน่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคน
เฮ้ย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 มึงอีกแล้วนะอี
ตามด้วยไม่หยุดนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเย็ดแม่ กู กระเล่น กระเล่น
มันแฝดใช่ไหม
น้ำแปด ไปมึงเจอตัวปัญญาอ่อนกู กูแอบได้กู ไม่ได้มาเสียวะอ๋อยังไม่มี
นี่ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นเป็นแล้วหันเนาะอีโยเนะน่ะ ยืด
สวย
ไป
ถ้ากูไม่ได้แอสซิสต์มาก่อน
อ๋อไม่ต้องยืดเอาทั้งตัวเลย
แปดไปเดมาเซียพวกนี้พวกนี้พวกนี้
ไม่มีอ่ะ ไหนละ
ว่าเพิ่นเปลี่ยนหลาย
โอ้ย ไปนู่นแหละ
ยานมาด่า กูมัน
ไอสัตว์
แต่สิ่งกับบถือมาบอก
อืม
ตายนั่นน่ะ
เอ้า <laughs> ติดแล้วก็คิว
เขา
โดนเมียนเตียวเนี่ยเอ้าแล้วมันใช้เล่นไปละ
จริง
Happy birthday
ดึงอยู่
Happy birthday ตัวยัว
กว่ามาสเตอร์เบดน้อง
เฮ้ยทีนาแม่
Happy birthday to you
Happy birthday นะ
เฮ้ย
to you Happy birthday to you
โอ้ยว่ะ
มัน
หมุนไป
หมุนอะไร
หมุนนี่แหละ
หานู่นนี่
กลางตก
โอ้ยว่ะ มึงคิดว่ากูไม่ทันเหรอ
ตามไปถึงนู่นนั่นแหละ
นั่นนั่นนั่น โดนด้วย
กูเกือบได้แล้ว
โอ้
นี่อีสานไปไหมล่ะ ไฟไหม้หมอยของมึงอีดอก
จริง เพราะมีคน
ไฟไหม้
Happy
วางเพลิงเวอร์
แตงโมอีห่า
birthday to you อ่า
ปึงปึงปึงให้มึงจือ
จำไว้เด้อ
ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริง กูดูอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยมึงรู้ได้ไงเหี้ยโป
เป็นไงไซรัสไม่ใช่กูมึงก็ไม่เอาใครตายหรอก
เดมาเซียเอ้าไม่อ๋อไม่มีเดมาเซีย
มันจะโลเอ้า
วันเตอร์
อีเหี้ย
อีคือชิดอะไร มันเพิ่งเล่นงั้นแหละ
damage กู 6,000
<laughs>
อีควาย ได้ยิงใครมั่งไอ้สัตว์
ใครตัวโกอีฮานี่มาเล่น